สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ นกก็มีข้อมูลดีๆนะคะ จะมาแชร์ให้ฟังกันอีกแล้ว วันนี้นะคะก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ positive mindset นะคะ ก็คือเราเนี่ยจะอยู่ในโลกใบนี้อย่างมีความสุขได้อย่างไร เราก็ต้องมี positive mindset ก็คือมีความคิดบวกนั่นเองนะคะวันนี้ก็มีเทคนิค ยี่สิบ เทคนิคนะคะ เอามาจากคนนี้ชื่อเขาเป็นนักธุรกิจนะคะ แล้วก็เป็นนักเขียนนะคะ ที่ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีอิทธิพลกับคนดังๆมากมายนะคะ อย่างโทนี่โรเบิร์ตนะคะแล้วคนดังๆที่ประสบความสำเร็จมากมายนะคะ เขาก็มีอิทธิพลกับคนเหล่านี้นะคะ เพราะว่าเขาได้เขียนหนังสือนะคะ ชื่อ Think and Grow Rich นะคะ ใครสนใจก็ลองไปหามาอ่านนะคะ คนนี้ก็เป็นนักธุรกิจด้วยนะคะ แล้วก็เป็นนักเขียนด้วย แล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะ ชื่อ Napoleon Hill นะคะ ใครสนใจก็ลองไปหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านได้นะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะเป็นแนวคิดนะคะที่นกเนี่ยเอามาจากเขานะคะเป็นยี่สิบ habit of a positive mind นะคะ เอามาจาก Napoleon Hill นะคะ ก็คือเป็นยี่สิบ เทคนิคก็คือ ยี่สิบ วิธีคิดนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยได้อยู่บนโลกใบนี้อย่างมีความสุขขึ้นนั่นเองนะคะ ก็คือเป็น positive ก็คือเป็นความคิดเป็นแนวเชิงบวกนะคะทำให้เราเนี่ยได้ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยอย่างมีความสุขขึ้นนั่นเองนะคะ เราก็มาเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะทุกคน ข้อแรกนะคะ เขาก็บอกเลยว่า learn to adjust yourself to other people state of mind and different อันนี้หมายถึงว่าเราเนี่ยก็ต้องรู้จักเข้าใจว่าแต่ละคนเนี่ยมีความคิดนะคะที่แตกต่างกันนะคะ เราจะไปบังคับให้คนอื่นมาคิดเหมือนเราไม่ได้นะคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราเหมือนจะต้องเปิดใจยอมรับให้ได้ เราก็จะทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ก็คืออย่างมีความสุขขึ้นนะคะ ถ้าเรายอมรับตรงนี้ได้ว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีความคิดของเขา ก็คือเวลาที่เราเนี่ยมีสถานการณ์อะไรนะคะ ที่เกิดขึ้นก็แล้วแต่เนี่ยเราก็อย่าไปจัดคนอื่นนั่นเองนะคะ หรือว่าอย่าไปตัดสินคนอื่น เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีความคิดที่แตกต่างกันไป อันนี้เราก็ต้องยอมรับได้ ก็จะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขขึ้นนั่นเองนะคะ ข้อถัดไปคือข้อที่สองนะคะก็คือ condition your mind at beginning of each day ทุกๆเช้านะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยเหมือนตั้งจิตนั่นเอง ตั้งจิตว่าทุกๆเช้าเนี่ย วันนี้เราตื่นขึ้นมาเนี่ย เราเนี่ยจะมี positive thinking ก็คือมีความคิดบวกนะคะ มีอารมณ์ดีๆ มี energy ที่บวกนะคะ energy ที่ดีๆนะคะ ก็จะทำให้เราใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ยได้อย่างมีความสุขขึ้นนะคะแล้วเวลาที่มีอะไรเข้ามากระทบเราเนี่ยก็จะกระทบเราได้น้อยนั่นเองนะคะ เพราะเราเนี่ยได้ตั้งจิตไว้แล้วทุกๆเช้านะคะว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีของเรานะคะ เราเนี่ยจะพยายามแล้วก็ทำให้จิตของเราเนี่ยอยู่ในเชิงบวกเข้าไว้นั่นเองนะคะ ข้อที่สามนะคะ do not uh, permit yourself to be drawn into argument over unimportant subject ข้อนี้ก็หมายถึงว่าเราเนี่ยไม่อนุญาตนะคะให้สิ่งที่ไม่สำคัญเนี่ยเข้ามารบกวนชีวิตเราในแต่ละวันนะคะ เพราะเราเนี่ยก็ได้ตั้งมั่นไว้แล้วนะคะว่าเราจะอยู่ในเชิงบวกนะคะทำให้อารมณ์เราเนี่ยอยู่ในเชิงบวกด้วยนะคะ แล้วก็เราเนี่ยก็มีสิ่งที่เราต้องการที่จะทำอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าเราคิดที่จะทำอะไร เราก็มีสิ่งที่เราที่ต้องการที่จะทำอยู่แล้วนะคะ เราก็จะไม่อนุญาตนะคะให้สิ่งที่แบบว่า negative คือสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเข้ามามีผลกระทบกับจิตใจของเรามาก หรือว่าสิ่งที่ไม่สำคัญเนี่ยเข้ามามีผลกระทบกับชีวิตของเราในแต่ละวันนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแนวคิดสำหรับคนที่เราต้องการที่จะมีชีวิตที่มีความสุขนะคะในแต่ละวันนะคะ เป็นแนวคิดที่จะทำให้คุณอยู่ใน positive mindset นะคะ มาดูข้อถัดไปนะคะ คือข้อที่สี่นะคะ Have a good heart laugh every time you become irritated or angry นะคะ ข้อที่สี่ก็หมายถึงว่าถ้าคุณเนี่ยต้องเผชิญนะคะกับสถานการณ์นะคะ ที่ทำให้คุณมีผลกระทบนะคะ แล้วก็มีอารมณ์ในเชิงลบ เช่น อารมณ์โกรธอย่างนี้นะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยบางครั้งก็คือหัวเราะนะคะ หรือว่าต้องเผชิญกับปัญหานั้นเนี่ยในทางบวกนั่นเองนะคะ ก็คือเหมือนกับว่ารับได้นะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยที่มากระทบเนี่ย ขอให้คุณเนี่ยเหมือนหัวเราะใส่เข้าไปนะคะ ว่าเออมันมันก็เรื่องแค่นี้เองนะคะ ก็ไม่ไม่เอามาเป็นเรื่องใหญ่กับชีวิตนะคะ แล้วก็พยายามให้อารมณ์เนี่ยอยู่ในเชิงบวกเข้าไว้นะคะ มาถึงข้อที่ห้าแล้วนะคะ ข้อที่ห้าก็คือ start each day with an expression of gratitude for all Adversity, defeat, failure you have experienced ข้อนี้ก็หมายถึงว่าเราเนี่ยทุกๆวันเนี่ยเราจะต้องเริ่มต้นของวันเนี่ยด้วยการขอบคุณนะคะ ระลึกขอบคุณถึงโอกาสที่เราได้รับในแต่ละวันนะคะ แม้กระทั่งอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วเราได้เรียนรู้อะไรนะคะ กับสิ่งที่เราต้องเผชิญนะคะ เราก็ต้องขอบคุณนะคะ ทุกๆวันนะคะ ตัวนกเองเนี่ยขอบคุณนะคะ ทั้งวันเลยค่ะตอนเช้ากลางวันเย็นคือขอบคุณทั้งวันนะคะ เวลานกกินอาหารเนี่ยนกก็จะขอบคุณอาหารนะคะ ที่เข้ามาดูแลสุขภาพของเรา ขอบคุณชาวนานะคะ ขอบคุณคนที่ปรุงอาหารให้กับเรานะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกถึง สิ่งที่ตัวเองเนี่ยได้รับนะคะในแต่ละวันนะคะทำให้เราเนี่ยก็ ระลึกถึงตรงนี้ทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขขึ้นนั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็การที่เราได้เห็นว่าเออบางครั้งเนี่ยมีสิ่งร้ายๆเข้ามาในชีวิตเนี่ยแล้วเราได้เรียนรู้อะไรกับมันเนี่ยมันก็จะทำให้ ให้เราเนี่ย เป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นนะคะ แล้วก็เก่งขึ้นในแต่ละวันเนี่ยเราก็ต้องขอบคุณนะคะ ถึงโอกาสตรงนี้ที่เข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยนะคะ สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขขึ้นนะคะ เมื่อคุณได้เห็นโอกาสของคุณนะคะ ในแต่ละวันนั่นเองนะคะ มาดูข้อถัดไปก็คือข้อที่หกนะคะ Concentrate นะคะ your attention on can do portion of your problem or desire นะคะ หมายถึงว่าในแต่ละวันเนี่ยขอให้คุณเนี่ย เหมือนกับว่าโฟกัสไปในสิ่งที่คุณเนี่ยสามารถทำได้นะคะ คุณก็จะได้ไม่เครียดนั่นเองนะคะ ก็คือในแต่ละวันเนี่ยคุณก็ทำในสิ่งที่คุณทำได้นะคะ แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ในแต่ละวันนะคะ คุณก็จะได้ไม่ไปเขาเรียกอะไรนะ ไม่ไปแบบนั่งเครียดว่าพยายามทำในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยทำไม่ได้นะคะ ก็คือตรงเนี้ยถ้าคุณได้ทำสิ่งที่คุณทำได้เนี่ยก็จะทำให้คุณเนี่ยพัฒนา skill ของคุณไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยดีขึ้นในแต่ละวันนะคะ ก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยไม่อยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนกับว่า มันหนักจนเกินไปนะคะ ก็ทำให้เราได้ใช้ชีวิตได้เบาๆขึ้นนั่นเองนะคะ ข้อถัดไปก็คือข้อที่เจ็ดนะคะ Learn to transmute all unpleasant circumstance into immediate action with uh, all positive attitude or fixed habit นะคะ หมายถึงว่าเราเนี่ยนะคะ ควรจะเหมือนกับ ปรับเปลี่ยนเวลาที่มีสถานการณ์อะไรที่ร้ายๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตเนี่ยนะคะ ก็ให้คุณเนี่ยเหมือนพยายาม ใช้ positive attitude เนี่ยนะคะ เข้าไป เป็นตัวแก้ปัญหานะคะ อย่างเช่นถ้ามีสถานการณ์แย่ๆเข้ามาในชีวิตเนี่ยก็ขอให้คุณจงรู้ไว้ว่าตอนเนี้ยคุณเนี่ยได้อะไรจากสถานการณ์นี้นะคะ คุณได้เรียนรู้อะไรกับสถานการณ์นี้นะคะและสถานการณ์นี้ต้องการที่จะให้คุณเนี่ย ดีขึ้นตรงจุดไหนนะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็จะเป็นการอมองในแง่ของ positive attitude นะคะก็คือเราก็จะไม่ไปโฟกัสที่โอ๊ย แย่แล้วสถานการณ์นี้เกิดขึ้นกับเราฉันจะทำยังไงดีอันนี้คือโฟกัสในแง่ลบแต่ขอให้คุณโฟกัสในแง่บวกว่าถึงแม้จะมีสถานการณ์ที่แย่ๆนะคะคุณก็ยังมี เหมือนกับว่าได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากสถานการณ์ตรงนั้นนะคะแล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยพัฒนาไปในแต่ละวันนั่นเองนะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่าเราก็ควรที่จะมีนิสัยเหมือนกับ เราเนี่ยสามารถที่จะเหมือนกับว่า คิดว่าเออค่อยๆทำไปเดี๋ยวก็แก้ปัญหาได้นั่นเองนะคะ ข้อถัดไปก็คือข้อที่แปดนะคะ Recognize that uh, every circumstance you you learn something remembering your strength come from your struggle อันนี้นะคะก็หมายถึงว่า คุณเนี่ย คงจงจำไว้เสมอนะคะว่าทุกๆอย่างเนี่ยที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย ก็จะทำให้คุณเนี่ยเป็น better version นะคะของคุณก็คือจะทำให้คุณเนี่ยเก่งขึ้นในแต่ละวันนะคะไม่ว่าสถานการณ์นั้นที่เข้ามาเนี่ยมันจะแย่แค่ไหนอ่ะแต่คุณก็ได้เรียนรู้กับสถานการณ์ตรงนั้นนะคะก็จะทำให้คุณเนี่ยพัฒนานะคะแล้วก็เป็นคนที่เก่งขึ้นในแต่ละวันนั่นเองนะคะ อันนี้เขาก็บอกเลยว่าคือเวลาที่คุณเนี่ย ได้ความแข็งแกร่งเนี่ยคุณจะต้องเผชิญกับสิ่งที่มันยากลำบากมาก่อนเสมอนะคะอันนี้มันก็เป็น เป็นเรื่องจริงเลยทีเดียวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเผชิญนะคะสิ่งที่ยากลำบากในชีวิตเนี่ย บางครั้งเนี่ยเหมือนกับว่าเขามาเพื่อให้เราได้เรียนรู้นั่นเองนะคะทุกคน เพื่อให้เราเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็พัฒนาขึ้นเก่งขึ้นในแต่ละวันนะคะ เราก็ต้องมองว่าเอ๊ะเขาพัฒนาเพื่อให้ เออไม่ใช่เราก็ต้องมองว่าเขามาเพื่อให้เราพัฒนาอะไรเอ่ยนะคะบางครั้งเราก็ต้องมองตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วมาดูข้อถัดไปนะคะ ข้อที่ เก้า นะคะ Look uh, up on your life as a continued process of learning from your experience, good and bad นะคะ ให้มองชีวิตเหมือนกับว่า ทุกๆอย่างเนี่ยคือประสบการณ์ของชีวิตนะคะ ไม่ว่าประสบการณ์ที่เข้ามานั้นเนี่ยจะดีหรือไม่ดีนะคะ ก็ขอให้คุณมองว่าทุกอย่างก็คือประสบการณ์ของชีวิตนะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยไม่ไปโฟกัสแต่ในส่วนที่ว่าฉันเนี่ยจะเอาแต่สิ่งที่ดีๆ เวลามีสิ่งที่แย่ๆเข้ามาในชีวิตคุณก็จะรับไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คุณเนี่ยทำจิตใจให้เป็นกลางๆนั่นเองนะคะ ว่าอันนี้ก็คือประสบการณ์ของชีวิตนั่นเองนะคะ มีสิ่งแย่ๆเข้ามาก็ทำให้คุณได้เรียนรู้นะคะ ให้คุณได้เติบโตนะคะ ก็คือขอให้คุณเนี่ยทำใจเป็นกลาง มีสิ่งที่ดีๆเข้ามา มันก็จะทำให้คุณมีความสุขนะคะ อันนี้ถ้าคุณทำจิตใจให้เป็นกลางเนี่ยก็จะทำให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขขึ้นนะคะ ข้อที่สิบนะคะ Make the world fit your own pattern if you should begin with yourself. เช่น uh, make more open mind to other compassionate. อันนี้ก็หมายถึงว่าถ้าคุณเนี่ยต้องการที่จะเป็นคนคิดบวกใช่ไหมคะอยู่แล้วเนี่ย คุณก็พยายามให้เหมือนกับว่าโลกรอบๆตัวคุณเนี่ยเขา blend in ไปกับตัวคุณก็คือเป็นเป็น positive energy เหมือนกันนะคะ โดยการที่คุณเนี่ยเริ่มจากตัวของคุณเองก่อนนะคะ เช่น การที่คุณเนี่ยเป็นคน open mind ก็หมายถึงว่าเราเนี่ยก็จะเข้าใจว่าแต่ละคนเนี่ยมีความคิดที่แตกต่างกันนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ไปตัดสินใครนะคะ แล้วก็จะทำให้เราใช้ชีวิตได้มีความสุขขึ้นนะคะ แล้วเวลามีอะไรที่เกิดขึ้นมาในชีวิตเนี่ยเราก็เหมือนกับว่าต้องมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งนะคะ ว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ต้องมีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ อันนี้มีความเมตตาให้กันและกันนะคะ ก็จะทำให้เราใช้ชีวิตนะคะ อยู่บนโลกนะคะ อย่างมีความสุขขึ้นนะคะ มาดูข้อต่อไปข้อ สิบเอ็ด นะคะ express gratitude นะคะ two time นะคะ daily อันนี้หมายถึงว่าขอให้คุณเนี่ยแสดงความขอบคุณนะคะ คุณจะบอกขอบคุณนะคะ คนในบ้านก็ได้นะคะ สองครั้งต่อวันนะคะคนทำอาหารให้คุณทานนะคะ คุณก็บอกไปเลยขอบคุณอย่างเงี้ยง่ายๆ คุณมีคนเปิดประตูให้คุณอย่างเงี้ย คุณก็ขอบคุณเขาอย่างเงี้ยนะคะ สองครั้งต่อวันนะคะ อย่างน้อยนะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยได้เห็นเลยว่า เออ เราเนี่ยก็เป็นคนโชคดี เล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในด้านบวกและมีความสุขขึ้นนะคะ ข้อ สิบสอง นะคะ ข้อนี้ก็ขอให้คุณเนี่ยรู้จักที่จะชื่นชมนะคะ คนเนี่ยรอบๆตัวคุณนะคะ เป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ ก็คือให้คุณเนี่ยเหมือนกับว่าไม่ว่าคุณคบกับใครนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยมองเขาในด้านบวก แล้วก็บอกเขาแล้วก็ชื่นชมเขาในด้านบวกนะคะ ทำอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะคะ คนนั้นเนี่ยเขาก็จะเห็นคุณในด้านบวกเช่นกันค่ะ ก็จะทำให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ดีนะคะ ควรนำไปใช้กันเลยทีเดียวนะคะ สองเทคนิคอันนี้ง่ายๆเลยนะ ข้อ สิบสาม นะคะ ข้อ สิบสาม ก็คือ accept criticism for yourself นะคะ อันนี้หมายถึงว่าไม่ไม่ว่าเวลาที่จะมีคนเนี่ยมาต่อว่าเราหรือว่ามีคนมาบอกเราว่าเออเรามีจุดที่ไม่ดีตรงไหนเนี่ยนะคะ ขอให้คุณยอมรับมันนะคะ แล้วก็เอาจุดนั้นเนี่ยลองมาพิจารณาตัวเองดูนะคะ ถ้าเราไม่ดีจริงๆนะคะ ก็ขอให้เราเนี่ยพยายามปรับปรุงตัวเองนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้เห็นว่า อ๋อ อันนี้คือสิ่งที่คนอื่นเขามองเห็นเรานะคะ แล้วเราบางครั้งก็คือไม่เห็นตัวเองนะคะ ถ้าเราปรับปรุงตัวได้นะ เรารู้ว่าเราไม่ดีจริงๆตรงจุดนี้นะคะ มันก็จะทำให้เราในใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขขึ้นนะคะ แล้วคนรอบๆตัวเราเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับว่าเปิดรับเรามากขึ้นนั่นเองนะคะ ข้อถัดไปนะคะ ข้อ สิบสี่ นะคะ Do not accept what you not
Most people go swimming or surfing.
what you do not desire นะคะ
Jane, Jane.
อันนี้หมายถึงว่าเวลาที่คุณใช้ชีวิตนะคะ ในแต่ละวันเนี่ย ถ้าคุณเนี่ยมีแนวคิดของคุณนะคะ ถ้าคุณมีแนวคิดว่าในแต่ละวันเนี่ย คุณอยากจะเป็นคนที่คิดบวกนะคะ แล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตของตัวเองนะคะ คุณเนี่ย ก็เหมือนกับว่าไม่อนุญาตให้เหมือนกับว่าความคิดอะไรหรือว่าไอเดียอะไรเนี่ยที่มันไม่ตรงนะคะกับสิ่งที่คุณเป็นเนี่ยเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ เพราะคุณรู้ตัวของคุณอยู่แล้วว่าคุณให้คุณค่ากับอะไรนั่นเองนะคะ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขขึ้นนะคะ เพราะคุณรู้ในสิ่งที่คุณให้คุณค่านะคะ แล้วก็คุณก็รู้เป้าหมายในชีวิตของคุณนั่นเอง ข้อ สิบห้า นะคะ ข้อ สิบห้า ก็คือ Remember it is two things that worry you. Those something that you can do something about it and something that you can do nothing about it นะคะ อันนี้ก็หมายถึงว่าให้คุณเนี่ยจำไว้เสมอเลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในชีวิตเนี่ย บางอย่างเราก็เข้าไปแก้ปัญหาได้ไป fix ได้นะคะ แต่บางอย่างเนี่ยเราก็เข้าไปแก้ปัญหาไม่ได้นะคะ อันเนี้ยก็คือขอให้คุณน่ะ ยอมรับไว้เลยว่าอันนี้มันเป็นสัจธรรม เราไม่สามารถที่จะไปแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ นะคะ บางสิ่งที่เราแก้ได้เราก็แก้ บางสิ่งที่เราแก้ได้ เราแก้ไม่ได้เราก็ต้องปล่อยไว้อย่างนั้น แล้วก็ยอมรับมันนะคะ อย่าไปทุกข์กับมันนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขขึ้นนั่นเองค่ะ ก็มาดูข้อถัดไปนะคะ ข้อ สิบหก Keep your mind eternally engaged in thinking of that which you desire most ก็คือขอให้คุณเนี่ยโฟกัสนะคะในสิ่งที่คุณต้องการที่จะทำในในแต่ละวันนะคะ โฟกัสนะคะในเป้าหมายของคุณนะคะ ในสิ่งที่คุณต้องการที่จะทำนะคะ ไม่ไปให้สิ่งต่างๆอะไรมากมายมารบกวนนะคะในเส้นทางนะคะที่คุณเนี่ยจะเดินไปให้ถึงเป้าหมายนั่นเองนะคะ ข้อ สิบเจ็ด นะคะ Help someone who is worse off than yourself อันนี้หมายถึงว่าขอให้คุณเนี่ยเอ่อถ้ามีโอกาสก็ขอให้คุณเนี่ยช่วยนะคะ เหลือคนที่เขาแย่กว่าเรานะคะ อันเนี้ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเหมือนกับว่าอิ่มเอมนะคะ ในตัวเองด้วยนะคะ เวลาที่คุณได้ช่วยเหลือเขานะคะ แล้วคนคนนั้นเนี่ยเขาก็ขอบคุณคุณนะคะ มันก็เป็นเขาเรียกอะไรนะ เราทำเราทำตรงนี้ไปเราก็ได้สิ่งดีๆกลับมานะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตนะคะ อยู่ในโลกใบนี้นะคะ อย่างมีคุณค่าแล้วก็มีความสุขขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะในแต่ละวันเนี่ยเราได้ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ได้ทำในสิ่งที่ดีๆนะคะ แล้วสิ่งดีๆเนี่ยเขาก็จะเข้ามาหาเรานั่นเองนะคะ แล้วตัวเราเองนะก็จะอยู่ใน energy ที่มีความสุขนะคะ เพราะเราเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อตัวเราคนเดียว เพราะว่าเราเนี่ยได้เผื่อแผ่ความเมตตาของเราเนี่ยออกไปให้คนอื่นด้วย แล้วความเมตตาของคนอื่นเนี่ยก็จะเป็น energy บวกที่เข้ามาหาเรานั่นเองนะคะ ข้อ สิบแปด ก็คือ emulate those you admire pick the right person to follow นะคะ อันนี้หมายถึงว่าถ้าคุณเนี่ยมีใครก็แล้วแต่ที่คุณรู้จักแบบและรู้สึกว่าเออชื่นชมในผลงานของเขานะคะ หรือว่าในไอเดียของเขานะคะ คุณเนี่ยอยากเป็นแบบเขาและเขาน่ะเหมือนกับเป็นฮีโร่นะคะในชีวิตของคุณนะคะในในสิ่งที่แบบคุณต้องการที่จะจะทำให้สำเร็จเนี่ยก็ขอให้คุณเนี่ยเอาเอาคนคนนั้นเนี่ยฮีโร่ของคุณเนี่ยขึ้นมาเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วคุณก็พยายามที่จะเหมือนเลียนแบบเขานะคะ ว่าเขาทำอะไรยังไงที่เขาถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ไม่ว่าจะด้านไหนก็ตามนะคะ ก็ยกคนคนนึงนะคะ หรือว่าจะมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ขึ้นมานะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ เพื่อให้คุณเนี่ยได้ปฏิบัติตามเขานะคะ ตามเส้นทางของเขานะคะ เพราะคุณเนี่ยต้องการที่จะเป็นแบบเขา และเขาก็เป็นฮีโร่ในในใจของคุณอยู่แล้วนะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยเหมือนมีเป้าหมายที่ชัดขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างเรียกว่าเส้นตรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความสุขขึ้นด้วยนะคะ ข้อที่ สิบเก้า ก็คือ cultivate your tone of voice นะคะ อันนี้ก็เหมือนกับว่าเขาให้เราเนี่ยเหมือนกับ เรียกว่าเวลาที่เราพูดคุยเนี่ยนะคะ ให้เราพยายาม เรียกว่าระวังนะคะ น้ำเสียงของตัวเองนะคะ ให้อยู่ใน โทนที่แบบน่าฟังนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้คนที่เขาฟังเราเนี่ย เขาจะรู้สึกดีกับเรานั่นเองนะคะ แล้วเขาก็ทำให้เขาเนี่ยอยากฟังเรานะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีคนรอบข้างนะคะมากขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาที่เรามีคนรอบข้างมากขึ้น มีคน support มากขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่มีความสุขขึ้นด้วยนะคะ มาถึงข้อที่ ยี่สิบ นะคะ เขาก็บอกว่าให้คุณเนี่ยเขียนคำนี้นะคะ ลงในกระดาษนะคะ แล้วก็แปะไว้นะคะ ตรงจุดบริเวณไหนก็ได้ที่คุณเนี่ยสามารถนะคะเดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็เห็นได้นะคะ ก็คือเขาให้เขียนว่า whatever the mind can conceive and believe the mind can achieve นะคะ อันนี้หมายถึงว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะที่คุณทำเนี่ย แล้วคุณก็เข้าใจนะคะ มันอย่างลึกซึ้งนะคะ แล้วคุณก็เชื่อมั่นนะคะ ในสิ่งสิ่งนั้นเนี่ย ก็จะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะคะ ก็อันนี้เป็นสิ่งที่เขาฝากไว้นะคะ ก็วันนี้นะคะก็เป็นข้อมูลดีๆนะคะ ที่นกเนี่ยเอามาฝากกันนะคะ ยี่สิบ ข้อนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยใช้ชีวิตนะคะ อย่างประจำวันเนี่ยได้อย่างมีความสุขขึ้นนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะเราใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ย เราก็ไม่อยากอยู่กับอะไรที่แบบเป็นสิ่งลบหรือว่า negative นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรเอาตัวเราเนี่ยนะคะ พยายามฝึกนะคะ เอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ใน positive mindset นะคะ หรือว่าความคิดนะคะ เชิงบวกนะคะ หรือว่าอย่างเงี้ยไอเดียเชิงบวกนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตนะคะ ในแต่ละวันเนี่ยได้อย่างราบรื่นขึ้นนะคะ แล้วก็มีความสุขขึ้นนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพราะความสุขในแต่ละวันเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยมีกำลังใจนะคะ ที่จะใช้ชีวิตนะคะ ในแต่ละวันนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่นกเอามาฝากกันนะคะ แล้วก็มีหลายๆข้อในนี้นะคะ ที่นกใช้กับตัวเองในในแต่ละวันเลยนะคะ แล้วก็มีบางข้อนะคะ ที่ได้ไอเดียใหม่ๆเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็เป็นสิ่งดีๆนะคะ ที่นกเอามาฝากกันนะคะ ใครชอบข้อมูลแบบนี้นะคะ ยังไงนกก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะอ่าแล้วก็จะมีข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ มาแชร์ให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ ที่ติดตามนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสุขนะคะ กับทุกๆวันนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ